30 พฤศจิกายน 64 มติครม.ประกันราคาข้าว 1,000 บาทต่อไร่สูงสุด 20,000 บาท มีคนละครึ่งเฟส4ไหมม33 ม39 ม40 สมัครไม่ทันทบทวนสิทธิ์ไม่ทันมีเปิดเพิ่มไหมบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ลงทะเบียนภายในปีนี้มีไหม มีโครงการแจกเงินเพิ่มสิ้นปีนี้ไหมนะครับวันนี้วันที่ 30 พฤศจิกายน 64 นะครับมติครม.นะครับก็มีการพูดถึงในเรื่องของประกันราคาข้าว 1,000 บาทต่อไร่สูงสุด 20,000 บาทนะครับ มาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเดี๋ยวตอบคำถามต่อไปกันนะครับ ก็สำหรับครม.ครับอนุมัติการจ่ายเงินครับประกันราคาข้าวเพิ่มเติมครับสนับสนุนการผลิตอีก 1,000 บาทนะฮะไร่ละ 1,000 บาท 30 พฤศจิกายน 64 นะครับครม.อนุมัติงบประมาณ สำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวนะครับ64 65 งวดที่ 3 เป็นต้นไปสำหรับราคาประกันนะครับข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ย 15,000 บาทต่อตันข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ 14,000 บาทต่อตันข้าวหอมปทุมธานี 11,000 บาทต่อตันข้าวเจ้า 10,000 บาทต่อตันข้าวเหนียว 12,000 บาทต่อตันความชื้นนะ 15% นะฮะครม.ครับยังอนุมัติโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปีผลิต 64-65 โดยมีกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรผู้ปลูกข้าวการผลิตปี 64-65 เนี่ยที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรครับจะได้รับการช่วยเหลือคืออัตราไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือครัวเรือนละไม่เกิน 20,000 บาทโดยระยะเวลาการจ่ายเงินเนี่ยตั้งแต่เดือนกันยายน 64 นะครับถึงเมษายน 65 นะครับนี่คือรายละเอียดล่าสุดนะครับของมติครม.ในวันนี้นะครับก็คือรายละเอียดต้องขอบคุณคุณกวางไตรสุรีมากๆเลยนะครับข้อมูลตรงส่วนนี้นะฮะ ก็จบไปเรื่องแรกนะครับมาเรื่องต่อมานะครับก็ มีคนละครึ่งเฟส4ไหมครับวันนี้ไม่มีการพูดถึงโครงการคนละครึ่งเฟส4เลยดังนั้นครับ คนละครึ่งเฟส4มีแน่แต่ยังไม่ได้พูดถึงในวันนี้ไม่แน่ว่าในครม.ครั้งต่อไปครับอาจจะมีการพูดถึงในประเด็นนี้อย่างแน่นอนครับ ต่อมาครับม33ม39ม40คนสมัครไม่ทันทบทวนสิทธิ์ไม่ทันเนี่ยมีเปิดเพิ่มไหมณปัจจุบันครับยังไม่มีความคืบหน้าว่าจะเปิดเพิ่มนะครับยังต้องติดตามกันต่อไปครับก็ต้องรอกันต่อไปเพราะตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่ามีสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วนะครับโควิดเนี่ยก็ต้องดูครับว่าถ้าเกิดว่ามีการปิดล็อกดาวน์ก็อาจจะมีการ ต่อให้เป็นรอบใหม่เลยนะครับใครยังไม่ได้ก็อาจจะได้รอบใหม่ต่อไปนี้นะฮะก็ต้องรอกันต่อไปครับตอนนี้ยังไม่มีเปิดเพิ่มนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับเปิดลงทะเบียนภายในปลายปีนี้ไหมวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เลยครับอย่างไรก็ต้องติดตามกันต่อไปครับแล้วก็มีโครงการแจกเงินเพิ่มสิ้นปีนี้อีกไหมครับวันนี้ก็ยังไม่มีพูดถึงโครงการใหม่เลยนะฮะ มีก็คือเป็นโครงการเดิมครับก็คือของประกันราคาข้าวครับแต่มีรายละเอียดชัดเจนอนุมัติแล้วว่าจะให้เงินนั่นเองนะครับดังนั้นโชคดีไปสำหรับคนที่เป็นชาวนานะครับขอยินดีด้วยนะครับจะได้เงินแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดของวันที่ 30 พฤศจิกายน 64 นะครับถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมจากนี้อีกผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบก่อนใครครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมผมต้องลาไปก่อน วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ